สวัสดีครับ วันนี้จะถ่ายทิวข้างทางเด้อ สองข้างทางนี่เนี่ย เนี่ยเป็นป่าเขาภูเขาทำเนาไพร เนี่ยทางวิวทัศน์เข้าเข้าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ท้องฟ้าปลอดโปร่งวันนี้ อากาศแจ่มใสมากเลยรู้สึกอาจจะแปลงแดดร้อนน้อยๆนะถ้า สายๆมาน่าจะมีแดดหรือว่าตอนเย็นน่าจะเป็นฝน อะไรกันนี้เอาเนี่ยนอนมาที่ผมเป็นฤดูกาลของหน้าฝนก็เลยนะท้ายแถวข้างทาง แถวถนนทาง แถวนี้ให้ดูว่าทางไปในตัวเมืองเป็นยังไงทางโล่งดีไหมทางรถสะดวกสบายไหมการใช้รถสลาสะดวกสบายครับทางเส้นนี้ เขาสร้างทางใหม่เสร็จแล้วเออมีรถก็ ขับได้ดี ทางว่าบ่มีป้าไม่อย่างเขาทำทางใหม่พัฒนาใหม่หมด เออทางเส้นนี้ครับ เติมเมืองขับผิวข้างทางเหรอ มันจะประมาณนี้ เออผู้คนเมืองบ้านคนห้างได้แถวนี้มันจะเป็นทางแต่เป็นทางสัญจรสายหลักทางของการเข้าอำเภอเมือง เส้นนี้ก็เส้นหลัก เส้นหนึ่ง เป็นทางคู่ขนานนะจริงๆแล้วทางเอิ้นบายพาสกันเส้นนี้นี่ ออกจาก มานั้นจะเป็นเป็นทางหลักทางเข้าในสายเอเชียอีกที่หนึ่งใส่ เส้นหมายเลขยี่สิบเอ็ดทางเข้าสายลุมสักอีกเส้นหนึ่ง นี่คือทางเส้นใน ทางสายไม้ทางตัดไม้ตรงนี้ ก็เลยมาถ่ายวิวข้างทางให้ดูเออ ว่าเป็นยังไงสครับ สวยงามไหม นี่ครับ ครับทางก็จะประมาณนี้ขึ้นโค้งขึ้นเขาลงห้วยไปบ้าง เป็นต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆแต่ที่ฝนตกตอนนี้ถ้าฝนตกก็จะดูงามกัน แล้วก็สองข้างทาง ก็จะประมาณนี้ ครับก็น่าจะ เนี่ยปลาข้าวโพดมีได้ข้าวโพดมีอะไรบ้างหลายอย่าง ทางเขาสร้างใหม่แล้วถือว่าทางสะดวกสบาย ขับรถขับลาก็สะดวกสบาย ถึงขมวดแล้วตอนนี้ครึ่งทางแล้ว อีกแล้วก็เข้าสู่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์ ไปเสือก็ไทยทำภาพเก็บภาพที่สวยข้างทางให้ดู เนี่ย เปียสองข้างทางให้พี่น้องให้ดูกัน การเดินทาง พาเด็กน้อยมาเที่ยวกันพาลูกหลานมาเที่ยว นะครับก็จะประมาณนี้